สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าดีใจมากๆมาคุยกัน เรื่องมันเริ่มจากเว็บไซต์จัดอันดับอาหารระดับโลกอย่าง Taste Atlas นะครับ
อ๋อ ที่เขาจัดอันดับขนมครกของไทยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาจัดให้ขนมครกเราติดอันดับ 4 เมนูแพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก
แล้วยังเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนด้วยนะ
นั่นแหละครับ พอข่าวออกมานี่ โอ้โห กลายเป็นไวรัลเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่ในไทย ประเทศเพื่อนบ้านเรานี้แบบว่าร่วมวงถกเถียงกันจริงจังมาก
จริงครับ เพราะหลายชาติเขาก็มีขนมที่หน้าตาคล้ายๆกันเป๊ะๆเลย
อืม
จุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมนั่งไม่ติดเลย คือไอ้เจ้าขนมครกกลมๆร้อนๆที่เราเห็นจนชินตาเนี่ย มันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เบื้องหลังขนมชิ้นเล็ก ๆ เนี่ย มันซ่อนอะไรไว้บ้าง
ค่ะ ซ่อนประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปีเลยนะ
ตั้งแต่สมัยอยุธยา ไปจนถึงความเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมองขนมครกในมุมที่ต่างออกไปเลย คือไม่ได้มองแค่เป็นของหวาน แต่เราจะมองในฐานะภาพสะท้อนวิถีชีวิต
วิถีชีวิต
ค่ะ วัฒนธรรมข้าวกับมะพร้าวของคนไทย เราจะสำรวจจากหลักฐานจริง ๆ ทั้งเอกสารโบราณ ทั้งวรรณคดี
เพื่อจะดูว่าสังคมและวัฒนธรรมมันหล่อหลอมขนมชนิดนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ถูกต้องค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นขนมที่เพิ่งมีไม่นาน แต่จริง ๆ คือย้อนไปได้ไกลมาก
ไกลกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะ จากเอกสารสำคัญที่ชื่อว่าคำให้การขุนหลวงหาวัด
โอ้ ที่เป็นบันทึกคำให้การของชาวกรุงเก่าหลังเสียกรุงครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ ในนั้นระบุถึงย่านการค้าที่เรียกว่าบ้านหม้อ เขาบอกว่าที่นั่นมีการปั้น กระทะเตาขนมครก ขนมเบื้องขาย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ นั่นหมายความว่าในสมัยอยุธยาไม่ได้มีแค่ตัวขนม แต่มีอุตสาหกรรมผลิตเตาสำหรับทำขนมครกขายโดยเฉพาะเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือประเด็นที่สำคัญมากเลย มันชี้ให้เห็นว่าขนมครกไม่ใช่แค่ขนมที่ทำกินกันเล่น ๆ ในบ้านอีกต่อไปแล้ว
แต่มันแพร่หลายจน
จนกลายเป็นสินค้า มีการผลิตเครื่องมือป้อนตลาด เกิดเป็นเศรษฐกิจขนาดย่อมในชุมชนเลยทีเดียว
โห ไม่เคยนึกภาพตามเลยครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ในบันทึกประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ เหมือนผมเคยผ่านตาในวรรณคดีด้วย
มีค่ะ มีปรากฏอยู่จริง ๆ อย่างในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนฉบับหอพระสมุดวชิรายาน
อืม
ตอนที่นางสร้อยฟ้าทำเสน่ห์ก็มีท่อนหนึ่งบรรยายว่า ลืมไปคิดว่าทำขนมครก
การที่กวีหยิบมาเปรยแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ มันแสดงว่ามันเป็นภาพที่คนในยุคนั้นเข้าใจ เห็นกันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปแล้ว
แล้วมันแพร่หลายแค่ในภาคกลางหรือเปล่าครับ หรือว่าไปไกลกว่านั้น
ไปไกลกว่านั้นค่ะ เราเจอหลักฐานจากทางล้านนาด้วยนะ
ล้านนาเลยเหรอครับ
ค่ะ ในคร่าวดอยสุเทพและคร่าวซอถนนในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งแต่งขึ้นช่วงประมาณปี 2420 ก็มีการพูดถึงขนมครกอยู่ใน list ของหวานเหมือนกัน
โอ้โห แสดงว่าวัฒนธรรมการกินขนมครกนี่เดินทางขึ้นเหนือไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
พอจะนึกภาพความนิยมออกแล้วครับ แต่ทีนี้สงสัยเรื่องตัวเตากับสูตร คือเตาหลุมๆแบบนี้มันเป็นของไทยแท้ๆมาแต่โบราณเลย หรือว่าเราได้ไอเดียมาจากที่อื่น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือตัววัตถุดิบหลักเนี่ยข้าวเจ้าโม่ผสมกะทิกับน้ำตาล อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนในภูมิภาคนี้แน่นอน
ครับ
แต่สำหรับเตาที่เป็นหลุมๆแบบนี้ มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมาก ว่าเราอาจจะได้รับอิทธิพลมาในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อ๋อ ยุคที่เราเปิดการค้ากับชาติตะวันตกเยอะ
ใช่ค่ะ ยุคเดียวกับที่ท้าวทองกีบม้าเริ่มนำไข่มาใช้ในขนมไทยนั่นแหละค่ะ
ๆ ครับ
ในช่วงนั้นเองมีกระทะทำแพนเค้กพับของเดนมาร์กที่เรียกว่า Aebleskiver
เอเบลสกิเวอร์
ค่ะ ซึ่งหน้าตามันคล้ายกับเตาขนมครกของเรามาก
จริงเหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงว่าเราอาจจะเห็นแล้วนำแนวคิดมาปรับใช้กับวัตถุดิบของเราเอง
ก็คือเอาเทคโนโลยีของเขามาใส่จิตวิญญาณของเราเข้าไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่สุดท้ายหัวใจหลักก็ยังเป็นข้าวกับมะพร้าวอยู่ดี
แน่นอนค่ะ เพราะนี่คือภูมิปัญญาพื้นฐานของคนไทยเลย คือการนำผลผลิตการเกษตรที่มีอยู่รอบตัวมาใช้ประโยชน์สูงสุด กะทิไม่ได้ให้แค่ความมันอร่อยนะคะ
อืม
ไขมันในกะทิยังช่วยละลายวิตามินบางชนิดด้วย เหมือนที่เรากินฟักทองนึ่งแล้วโรยมะพร้าวขูดนั่นแหละค่ะ หลักการเดียวกันเลย
เข้าใจเลยครับ พอพูดถึงสูตรแล้ว ความหลากหลายของขนมครกในไทยนี่ ก็น่าทึ่งมากนะครับ มันไม่ได้มีแค่แบบแป้งขาวๆโรยต้นหอมที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ มันแตกแขนงออกไปเยอะมาก จนสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคมได้เลย
อย่างขนมครกชาววังนี่ ได้ยินมาว่าแตกต่างจากขนมครกที่เรากินกันทั่วไปคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ ขนมครกชาวบ้านจะเน้นความง่าย อิ่มท้อง กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
แต่ขนมครกชาววังจะเน้นความสวยงาม ประณีตบรรจง จะไม่มีขอบไหม้เกรียมให้เห็นเลย บางตำรับถึงกับใช้กรรไกรเล็มขอบทิ้ง
โห ใช้กรรไกรเล็มเลย
ค่ะ แล้วหน้าก็จะอลังการขึ้นมาก มีทั้งหน้ากุ้ง หน้าหมูแบบไส้ปั้นสิบ หรือหน้าเผือกกวน หน้าฝอยทอง
นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ขนมครกไม่ได้เป็นแค่ขนม แต่มันคือบันทึกทางสังคมที่กินได้
ใช่เลยค่ะ
ความแตกต่างระหว่างขนมครกสองแบบนี้ มันสะท้อนลำดับชั้นและวัฒนธรรมการกินของคนสมัยก่อนได้ชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ ในขณะที่ชาวบ้านใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่าย ชาววังก็รังสรรค์ให้มันกลายเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีสูตรเฉพาะถิ่นที่น่าสนใจอย่างขนมครกมนที่เกาะเกร็ด
ขนมครกมอญ
ค่ะ อันนี้โบราณไปขั้น เพราะเขาใช้ข้าวเหนียวดิบแช่น้ำมาละเลงในเบ้าแทนแป้งข้าวเจ้า
โอ้โห เนื้อสัมผัสคงจะต่างออกไปเลย
แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
การรักษาความเป็นดั้งเดิมแบบนี้ไว้ มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ซึ่งทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของคุณลุงร้านขนมครกโบราณย่านตลาดน้อย
อ๋อ ท่านที่เป็นอดีตช่างทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องของท่านเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ ของการที่มรดกทางวัฒนธรรมสามารถพลิกฟื้นชีวิตคนได้จริง
ใช่เลยครับ จากอดีตช่างทองที่เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจจนล้มละลายมีหนี้สินเกือบ 5 ล้านบาท แต่กลับมาตั้งหลักได้ด้วยการสืบทอดสูตรขนมครกอายุ100 ปีของคุณยาย
ๆ สิ่งที่พิเศษคือท่านไม่ได้แค่ทำตามสูตร แต่รักษากระบวนการดั้งเดิมไว้ทั้งหมด
ใช่ ตั้งแต่การใช้เตาถ่าน
กระทะดินเผา ไปจนถึงการโม่แป้งเองสดๆทุกเช้า
ใช่ครับ และยังพิถีพิถันเลือกมะพร้าวจากแหล่งที่ดีที่สุดอย่างสมุทรสงครามกับดำเนินสะดวก
อืม
ทำให้ขนมมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ มันไม่ใช่แค่รสชาติ แต่มันคือเรื่องราวและจิตวิญญาณที่ใส่ลงไปในขนมแต่ละฝาจริง
การพยายามรักษาสิ่งที่เรียกว่า ดั้งเดิม หรือของแท้ไว้นี่น่าชื่นชมมากค่ะ
ๆ นั่นสิครับ แต่มันก็ทำให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงประเด็นที่เราคุยกันตอนแรกเลย ว่าตกลงแล้วอะไรคือของแท้กันแน่
อืม
โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบ้านเราก็มีขนมที่หน้าตาแบบนี้เป๊ะๆ แล้วก็บอกว่าเป็นของเขาเหมือนกัน
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและน่าสนใจมากค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าอาหารไม่ได้เป็นเพียงของกิน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ที่แต่ละชาติมีความภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ และอยากแสดงความเป็นเจ้าของด้วย
เราลองมาดูมุมมองของแต่ละชาติกันแบบเป็นกลางๆนะครับ อย่างกัมพูชาเขามีขนมที่เรียกว่า ขนมกะ
หรือเค้กครก
ใช่ครับ เขาอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดเลย
ค่ะ เขามีตำนานพื้นบ้านเล่าว่า ขนมนี้ทำขึ้นเพื่อบูชาปีศาจที่ชื่อครก
ปีศาจชื่อครก
ค่ะ แต่จุดที่แตกต่างและน่าสนใจที่สุดคือวัฒนธรรมการกินค่ะ ขนมครกของกัมพูชาจะกินคู่กับผักสดและน้ำจิ้มรสเค็มหวาน คล้ายๆ ขนมเบื้องยวนบ้านเรา
อ๋อ คือจัดว่าเป็นของคาว
ใช่ค่ะ เป็นของคาว
แต่ตำนานปีศาจครกนี้มันน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ เป็นแค่เรื่องเล่าหรือว่ามีบันทึกจริง
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของมุขปาฐะหรือเรื่องเล่าพื้นบ้านมากกว่าค่ะ ยังไม่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนแบบคำให้การขุนหลวงฮาวัตของเรา
ๆ ครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารของเขามานาน ซึ่งก็เช่นเดียวกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้
อย่างพม่าก็มีมกหลินมายา
ที่แปลตรงตัวว่าขนมผัวเมีย เพราะมันประกบกันเป็นคู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ หรือทางลาวก็เรียกว่าขนมครก ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้างแล้ว
อืม
แต่สูตรของเราจะเรียบง่ายกว่า คือมีแค่แป้ง กะทิ น้ำตาล แล้วก็เกลือ
คือถ้ามองไปไกลกว่านั้นอีก
ก็ยังมีอีกค่ะ ในอินโดนีเซียก็มีเซราบี ในอินเดียใต้ก็มีปัตดู ซึ่งทั้งหมดมีลักษณะร่วมกันคือทำจากแป้งข้าวแล้วหยอดลงในเบ้าที่เป็นหลุม
พอฟังแบบนี้แล้ว มันเหมือนกับว่าการถกเถียงว่าใครเป็นต้นตำรับ อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือการได้เห็นว่ารากวัฒนธรรมอาหาร ที่ใช้ข้าวและมะพร้าวเป็นวัตถุดิบหลัก มันแผ่ขยายไปทั่วทั้งภูมิภาค
ครับ
แต่ละชาติก็นำแนวคิดพื้นฐานนี้ไปปรับปรุง ดัดแปลงจนเกิดเป็นกรรมวิธีและวัฒนธรรมการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อย่างการกินแบบคาวของกัมพูชา
ใช่ค่ะ หรือการสร้างสรรค์หน้าที่ที่หลากหลายของไทย สิ่งเหล่านี้คือวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในบริบทของแต่ละสังคม มันสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ดีกว่าการพยายามหาเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่า อาหารกับการเดินทางของผู้คน และวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออกจริง ๆ ทีนี้นอกเหนือจากประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นกับการถกเถียงระหว่างประเทศ ขนมครกยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ แบบว่าน่ารักและโรแมนติกมากๆซ่อนอยู่ด้วย
หมายถึงตำนานพื้นบ้านเรื่องความรักใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตำนานความรักของไอ้กะทิ หนุ่มชาวสวนมะพร้าว กับหนูแป้ง ลูกสาวคนสวยของผู้ใหญ่บ้าน
พล็อตเรื่องคลาสสิกมากค่ะ
คลาสสิกแต่จบเศร้านะครับ คือพ่อของหนูแป้งไม่พอใจ เลยวางแผนขุดหลุมพรางไว้เพื่อจะสั่งหารไอ้กะทิ
อือหือ
แต่หนูแป้งแอบได้ยินแผน เลยรีบวิ่งไปเตือนคนรักในคืนเดือนมืด
แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
ใช่ครับ ด้วยความมืดทำให้หนูแป้งพลาดท่าตกลงไปในหลุมพรางนั้นเสียเอง
โอ้ย
ไอ้กะทิเห็นคนรักตกลงไปก็รีบกระโดดตามลงไปช่วย แต่ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านที่ซุ่มอยู่เข้าใจผิด
อ๋อ
คิดว่าเป็นไอ้กะทิคนเดียวเลยรีบเข้ามาช่วยกันกลบดินฝังทั้งเป็น
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลย
เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่บ้านมาดูผลงานด้วยความดีใจ แต่กลับพบว่าลูกสาวของตัวเองนอนเสียชีวิตในอ้อมกอดของไอ้กะทิอยู่ในหลุมนั้น
อืม
ด้วยความเสียใจและเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ชาวบ้านเลยทำขนมที่ใช้แป้งกับกะทิเป็นตัวแทนของคนทั้งคู่ หยอดลงในหลุม พอสุกก็นำมาประกบกัน เป็นสัญลักษณ์ว่าจะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป
อ๋อ
ขนมนี้เลยถูกเรียกว่าขนมคนรักกัน ซึ่งเชื่อว่าต่อมาได้เพี้ยนเสียงกลายเป็นขนมครกในที่สุดครับ
เป็นเรื่องเล่าที่ให้ความหมายกับขนมครกได้ลึกซึ้งและสวยงามมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งความผูกพันทางวัฒนธรรมแบบนี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในตำนานนะคะ มันถูกยกระดับขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมความเชื่อที่เป็นรูปธรรมด้วย
หมายถึงประเพณีตักบาตรขนมครกที่สมุทรสงครามใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ที่นั่นมีประเพณีนี้ซึ่งเก่าแก่และเป็นเพียงแห่งเดียวในโลกเลย
จัดขึ้นในช่วงออกพรรษา
ใช่ค่ะ นี่คือการสะท้อนว่าขนมครกได้ขยับสถานะจากอาหารทั่วไป กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาไปแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันฝังรากลึกไปถึงการละเล่นของเด็กๆเลย
กันยังไงคะ
เด็กๆ จะใช้ดินเหนียวผสมน้ำพอหมาดๆแล้วขุดหลุมเล็กๆ บนพื้นดิน ให้เหมือนเตาขนมครก
อ๋อ นึกภาพออกเลย
จากนั้นก็เอาดินที่ผสมไว้นั่นแหละ มาหยอดลงในหลุม พอแห้งก็ใช้ช้อนหรือไม้เล็กๆ ควักออกมาเล่นขายของกัน
น่ารักจัง
เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าขนมครกอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนมานานจริง ๆ ครับ สรุปแล้วจากขนมชิ้นเล็ก ๆ ริมทางที่เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เราได้เดินทางย้อนอดีตไปไกลกว่า 400 ปีในสมัยอยุธยา
อืม
ได้เห็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง เห็นว่ามันเป็นได้ทั้งอาหารของชาวบ้าน และเครื่องเสวยในวัง
ค่ะ
แถมยังเป็นกระจกสะท้อนความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นอนุสรณ์ของตำนานความรักอีกด้วย
ขนมครกจึงไม่ใช่แค่ขนมธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่มันเป็นเหมือนหน้าต่างบานหนึ่งที่เปิดให้เราได้เห็นทั้งประวัติศาสตร์ วรรณคดี ภูมิปัญญา
และก็สายใยที่เชื่อมโยงผู้คน
ใช่ค่ะ เชื่อมโยงผู้คนในภูมิภาคอุษาคเนย์เข้าไว้ด้วยกัน
ถูกต้องเลยครับ แต่ก่อนจะจบกันไป มันมีอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจสำหรับอนาคตของขนมครก
ค่ะ ในยุคที่ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ขนมไทยที่มีส่วนผสมหลักเป็นกะทิกับน้ำตาลอย่างขนมครก ก็มักจะถูกมองว่าเป็นของที่ให้พลังงานสูง
ซึ่งก็เป็นความจริงตามข้อมูลทางโภชนาการ
อืม
ทำให้ช่วงหลังๆ มานี้ เราเริ่มเห็นความพยายามในการวิจัยและพัฒนาขนมไทยเพื่อสุขภาพมากขึ้น
มีทั้งสูตรลดน้ำตาล การใช้กะทิธัญพืช หรือวัตถุดิบทดแทนอื่นๆ
ครับ
ซึ่งนี่คือคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันค่ะ ว่าขนมครกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและซับซ้อนขนาดนี้ จะมีวิวัฒนาการก้าวต่อไปอย่างไรในยุคสมัยใหม่
เราจะสามารถสร้างสรรค์ขนมครกเพื่อสุขภาพที่ยังคงรสชาติอร่อย
และรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้ได้หรือไม่
นี่คือความท้าทายที่น่าสนใจสำหรับอนาคตของขนมไทยครับ